อ๋อครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ในอีเวนต์ Hallow's Eve กันนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในครอบครัวพี่น้องหมากับหมาเชฟและหมาอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้นะครับผมได้ทำอ่าแซนดี้ quest ของแซนดี้แล้วเดี๋ยวไปกันเดินไป ตอนนี้ผมไม่ได้สอนนะขี้เกียจสอนมาก นำไปที่เชฟหมา นำไปแซนดี้ดิ รอด้วยเชฟหมา ไหนแซนดี้วะ โอ้โหวางได้ นั่นมันโรเบิร์ตหรือเปล่า จะมีสี่ potion แล้ว ตูดุงดุงตูดุง ใช่เหรอแซนดี้อยู่นี่เหรอ นี่เชฟพาหลงเหรอ เออเออคือน้องผมมันทำภารกิจนี้เสร็จแล้วนะเออคือมันรู้มันรู้ทุกอย่างผมก็เลยอาศัยคนอื่นเข้ามา รู้นะ เย้ mission complete ไปเลย ไป พี่ต้องไปคุยกับไอ้คนนั้นเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ต้องก็ได้ทะลุไปเลย อ๋อนี่ไง เฮ้ยมาจากผีเอ้ยชาวนาชื่อแคสเปอร์ว่ะชาวนาจริงหรือเปล่าแคสเปอร์ you didn't hear it from me บาบาบาที่ตังนี่ไง Let's let tap inside scare ข่าวอ๋อ จับยังไงอะ เราใช้อะไรจับเอามือเปล่าเลยนะจับ วิ่ง นะกดละตามมานี่เจ้าผี เจ้าผีมานี่ พี่งงอะ ทำไม่ได้นี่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 มานี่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  โอ้ยมันกินได้ไหม ผี อยู่ไหน มานี่อีกตัวอีกตัวหนึ่งมานี่อีกตัวมานี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้สองตัว ผีดับปีมาอีหนูมานี่เจ้าผีจะหายไปไหน นั่นคือหมาเชฟ นี่ไง นี่ไง เจ้ามามาอีกตัวหนึ่งมาฉันคือหมานักล่าซอมบี้ ไหนวะ มานี่จ้า กลับไปที่แคสเปอร์ สแกนข่าวครบหกตัว โหนี่แบบ ยาจม เออ mission complete ที่สองชเวฟ ไปนำไป ไหนวะแซนดี้นี่ไม่ใช่แซนดี้เหรอ อ๋ออันนี้เลเชลลาเชลเลเชลลาเชลลาเชล ออสการ์ช็อกมาเอ้ยคนละเกมนั่นไงเห็นอยู่ เฮ้ยอะไรวะปีเตอร์พันอะไรวะอุ้ยสอเข้าไปได้ไหม เข้ามาดิ ไม่ฉันจะมีไกด์ได้ไงไกด์เข้ามาไกด์ อ๋อสรุปแล้วก็คือเออหมาเชฟเข้ามาไม่ได้เพราะมัน mission complete แล้วแล้วสอนมาสอนพี่นะมา ตัดตรงนี้กันก็ได้ตรงไหนต่อ ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไงอ๋อไฟล์คิงโซ อุ้ย ไม่เห็นได้เลย อ๋อเมื่อกี้คือพีซ้ำใช่ไหม มันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่มีต้องดูประตูได้ใช่ไหมเนี่ย อ้าวไปแล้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 วตึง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 ทำอะไรต่อวะ เฮ้หมาเชฟตามมาด้วยไม่ได้อ้าวฟังฟิล์มอะไรกันเนี่ย วิวิอืมซุปเปอร์ฮีโร่ทำได้แล้ว เครื่องแหลกมาตอนนี้ นี่จิ๊บจิ๊บโอ้โห มาทำอะไรต่อ เอาใหม่ดิตอนนั้นที่ผมบอกอะอะไรวะอันนี้ฟักทองอันนี้ อันนี้ฟักทองหน้าผีปีศาจขาวๆฟักทองโอ้ยมันเรื่องมากว่ะ หน้าผีปีศาจ ขาวๆและไอตัวปลาร้านี้เอามาทำเพื่อ เย้เปิดแล้วโอ้โหคนมันเก่งนักผจญภัยอย่างเงี้ยงอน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  ฝ่ายคิงโซ โอ้จิ๊บจิ๊บอยู่แล้วแหละสำหรับน้องหมา ขึ้นบนฐานกัน โอ้ย โอ้จิ๊บจิ๊บ กระโดดไปเลยได้ไหมไม่ดีกว่าไม่เสี่ยง โอ้ โอ้ยทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะเอ้ยกลัวไม่อยากไปทางริมว่ะไปดีกว่า เฮ้ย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 โหมันยืนได้ไงวะ พระเจ้า โอ้บอกว่าจิ๊บจิ๊บ โอ้จิ๊บมากอะ เนี่ยไปทางตรง ทำไมเครื่องมันกระตุกอย่างนี้ นี่ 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 เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้กระตุก กระโดดแบบ slow motion อืมอืม นะ ไม่อยากเสี่ยง โอ้จิ๊บจิ๊บโถบอกแล้วไม่เป็นอุปสรรคไงยังไม่ตายเลยโห มาไปต่อ มันคือถังเบียร์ เราข้างไม่มีอะไร mission complete mission วิบวับ อ๋อ slow motion เอ้ยเฮ้ยมาเชฟไปไหนต่อ คนมันเทพเนี้ยแหละลง dungeon คนเดียวโอ้โหเดี๋ยวรับเลย ทำไมมันกระตุกทรมานนะเนี่ย คนนี้ชื่อกัปตันแปร เจ้าสัวมิสเตอร์จีนเกมมิ่งไวทีฟิล์มซ่าซ่า เจ้าเข้าไม่ได้แหละฉันต้องลงคนเดียว ฟิล์มซ่าซ่าไก่โซเฟียเดอะเฟิร์ส ต้องกดด้วยเหรอ เฮ้ยแม่มด อือฮะ I got you โอ้ยทำไมเราต้องมาโดนแม่มดจับอย่างนี้เฮ้อ I got you เฮ้อ nobody will ever to stop a moving house บ้านเคลื่อนที่โอ้ อุ้ย ฮะบ้านลอยได้ตัวเล็กอีกเหรอ เอ้ยมีขาด้วยขาเดียวแล้วดูไอ้คนนี้ดิไม่กระเทือนเลยดอชดอชแล้วมาเชฟมาเชฟอ้าว if you can complete เออหายไปแล้วบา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  you go you free โอ้แม่มดเจ้าชั่วร้ายมาก แล้วพี่ต้องไปทางไหนอ๋อนี่ไง เออเออเออ เออ เอ๊ะเป็นไง เกมบั๊กเหรอ โอ้ยโอ้โหโดนกระทืบ โอ้แม่มดทำงี้ไม่ตายเถอะอีหนู โอเคตอนนี้เรากลับมาถึงแล้วมาต่อต่อต่อน้องเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นเราต้อง run through the obstacle course and we to get here to all escape กาตุงกระตุงกระตุงกระตุง โอ้ กับตันตะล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 ะผู้พาขวดที่กากที่สุดในโลกเอออีกแล้ว ไปไปไอ้ลูกบอลไป นี่พี่ยังรอให้มันคำรามเสร็จก่อนไหมเนี่ยฮะมันกระตุกมากเลยคำรามให้เสร็จก่อนสิเจ้าเลยให้หมดก่อน โอ้ยเนี่ยโอ้โหบอกแล้วไม่เคยตายโอ้โหคน แล้วพี่ต้องลงไปทางไหน เฮ้ยลงทางนี้ดีกว่า อีกแล้ว ฉันเบื่ออย่างนี้เจ้าตดให้เสร็จกันได้ไหมตดเจ้ามันสะเทือนถึงถึงห้องอ้อ เจ้าตดให้เสร็จก่อนลูกบอลมันหล่นมาทับข้า ตดให้เสร็จก่อนโอ้โหนี่มันตดหรือขี้แล้วเนี่ย เอ้ยขี้สงบลงแล้วอย่าตดอย่าขี้อย่าทำอะไรทั้งสิ้น โอ้ หมาเบื่อหมาเบื่อ มาถึงนาทีโอ้โหดูสิมันตดอีกแล้วครับ มันตดใหญ่เลยไอ้ขวดนี่โอ้ก็จะผ่านได้ยังไงต่อ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ สายใช่ไหม จำตีมะเขือปอแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือจอมแจม วิ่ตรงนี้น่าสำรวจ ถ้าจะถึงตัวแฮ่แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วโอ้โหหมามันผจญภัยอย่างเทพนี่ ตีโอ้โห You managed to help recover all the potion and exotic collected. Should get back the maze. There is still work to be done. โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมาทั้งสองตัวนี้ด้วยครับ หมาต้องการความรักกว่าจะผ่านมาได้นี่โหบอกแล้วว่าผมเก่งมากดูดูดูหมามันแอคดูดูอ๋อครับบ๊ายบายครับแค่นี้กด sub ด้วยเข้าใจไหมบาย.